รังใหญ่ๆพี่น้องครับดูหัวน้ำดู หัวน้ำใหญ่ครับ อ๋อดูรังครับนี่ดู มาเจออีกรังนึงครับนี่มันก็ไผ่ก้อนนี่ โอ้แต่ว่ากิ่งโคนอย่างใหญ่เลยนู่นครับอีกรังนึงครับผม อยู่อย่างสูงเลยนู่น เอ้ยรังอย่างใหญ่ อ่ะทูบดอกเดียวเหมือนเดิมครับผม ว่าไงครับ ทูบดอกเดียวเอาอยู่ไหมครับ ไหวไหม
น่าจะอยู่ครับ
ไหวไหม ลมควันเลยครับ อันเต้ลมควันเลย สวัสดียามเย็นครับผม สวัสดีที่อำเภอประทายครับวันนี้พานแอดพาออกมาหาเลาะดูมิ้มครับผมอำเภอประทาย มากับหลานครับ พานน้อยครับผม พานเต้สวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับก่อน <laughs> เรามาเจอแล้วครับผมรังหนึ่งอยู่ขอบสระเลยน้องแสงเนาะนี่เขาเรียกน้องแสงแม่ง สระน้องแสงใหญ่ครับนี่เซียนน้อยครับเห็น มองมาตะกี้นี่โอ้ยรังอย่างใหญ่เลยพี่น้องหัวน้ำอย่างใหญ่เลยอุ้มๆเลยอุ้ยรังอย่างใหญ่พี่น้องครับดูหัวน้ำดู หัวน้ำใหญ่ครับ อ๋อดูรังครับนี่ดู โอ้ใหญ่จริงรังนี่ เดี๋ยวเตรียมตัวสักครู่ครับเดี๋ยวมาดูเขียดประทายครับผมว่า จะได้จักรัง เป็นออกหาวันแรกครับผมมาซะแบบ สี่โมงกว่าแล้วครับเกือบค่ำแล้ว พอดีมางานครับขาวดำก็ประทายก็เลยลองออกมาแวะดูครับสักนิดหนึ่ง ไปได้รังหนึ่งครับผมอยู่ข้างวัด จึงดีอยู่น้ำดีครับพอดีมีเวลาครับผมก็เลยลองออกมาดูก็เลยมาเจอครับรังหนึ่งนี่ข้างสระใหญ่เลยเดี๋ยวจัดการเลยครับ ดูดก้อนแล้วครับ หมดล่างซะหรอวะรังนี่ผมว่า
หัวน้ำดีจัดเนี่ย ดีดี
โอ้หัวน้ำอย่างใหญ่เว้ย เว้ย ไปขายได้หลายบาทได้นี่นะ ปื้อหนามาหาจริงเลยครับประทายนี่ หาก่อนตัดก่อนครับ ลมควันอีกจังนิดนึง รังใหญ่ครับรังนี่ อึ๊บ ปั๊บ ติดอะไรไหมฝั่งนั้น อืม ติดอะไรวะ โอ้ติดไม้อึ๊บ โอ้หัวน้ำโอ้ย อะไรเนี่ยติดอะไรเนี่ย อ่ะออกมาแล้วออกมาแล้ว โอ้ไม้ทิ่มหัวน้ำ อืมอืม โอ้ล้างเครื่องถอดครับ อู้ยดูน้ำสะก่อนอู้
ถูกล่ะ
ดับแล้ว เรียบร้อยครับผม มาดูหัวน้ำกันชัดๆครับผม โอ้ใหญ่จริงครับอืดหัวน้ำเลย อ่ะหลังแรกครับผม เตรียมตะกร้า เตรียมตะกร้าพานเต้เตรียมตะกร้านี่โอ้ใส่ตะกร้าไม่ได้เลยอู้ ใหญ่กว่าตะกร้าอีก <laughs> เอาตะกร้าหน่อยมาดาวะนี่ กะว่าจะได้จักสามลังก็พอแล้วเนาะ <laughs> คำพอดีฮะ เดี๋ยวหาหักใบใหม่ลองกันครับ โอ้ <laughs> ใส่ตะกร้าว่าได้เดี๋ยวหามุมก่อนเดี๋ยวตัดคอหน่อยอีกนิดนึง คือ นี่ยังเตรียมตะกร้าเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยหัวหน้า โอ้หัวหน้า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 ลังลังเลยครับหัวหน้า เอ้ยวางบ่ได้ อ่ะ ดีแล้ว หลังแรกลงตะกร้าครับผม <laughs> ตะกร้าก็น่ารักดีเฮ้ยไปเดินทางกันต่อครับ ผมมีรอยเข้าหาเหมือนกันครับ นี่ นี่เราทำครบตีด้วยนี่ <laughs> ครับ ก็เอาอยู่จุดนี้ เนี่ยรอยตัดครับนี่ อุ้ยผาด <laughs> รอยเขาเอาไป เห็นมันมีรอยคนเดินเนาะ โอ้วันนี้จะมีผลงานเลยพี่น้องได้ชม พอสองหลังไหมเนาะ ครับอีกหลังหนึ่งครับผม อยู่อย่างสูงเลยดู อู้ หลังใหญ่อยู่ครับ โตจะได้กี่ขึ้นไหมครับค่ำแล้ว พุ่มน้ำนา เนี่ยครับ <laughs> ทำอยู่ต่ำๆกับว่าทำเนาะอย่างนี้อย่างนี้ พอจะได้เอาง่ายๆดึง เออ พอดีมาแวะซื้อน้ำกินครับป้าขอซื้อครับหลังนี้ตอนแรกว่าจะเอาไปก็งานก็เลย ป้าขอซื้อก็เอาลองเอาให้แบ่งๆกันไปกินครับผม
เดี๋ยวค่อยเอาใหม่ค่อยหาใหม่
<laughs> ครับ รังนี้ร้อยหกสิบบาทครับเราขายราคากลางๆเอาแต่ผมขายจริงๆกับนู่นแหละร้อยสองร้อยกว่าบาท ผม ทอนห้าสิบบาทครับผมเอาร้อยห้าสิบบาทครับแบ่งๆไปกินครับผม <laughs> อ๋อยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยพี่น้องนี่ก็ค่ำแล้วครับอาจจะวนๆไปดูอีกสักแวบหนึ่งครับผมก่อนจะเข้าบ้านแล้ว โอ้ว่าจะแวะมาดูกอนี่ครับกอนี่ผมเคยมาเอา ผมมีรอยเจาะอีกแล้วครับนี่ <laughs> มีพันแถวบ้านนี่ก็หาเหมือนกันครับบ้านฟ้าผนัง นี่ครับรอยเจาะขึ้นไป ประมาณอาทิตย์ที่แล้วนี่แหละครับโอ้เสียดาย หลังจากที่ดูกอไผ่กอที่เขาชิงตัดหนาไปแล้ว มาเจออีกรังนึงครับนี่กอไผ่กอนี่ โอ้แต่ว่ากิ่งโคนอย่างใหญ่เลยนู่น รังขนาดกลางครับไม่ใหญ่มากรังนี่ หรือว่าเขาเหลือไปให้ด้วยนี่ <laughs> เอาเดี๋ยวสักครู่ครับผมเดี๋ยวลมควันตีเลย โดนควันแล้ว หดยาวเลย ฝั่งเหนียวน้ำดีครับโอ้ยงามครับพี่น้องเลย ยืดดูกิ่งคอนดูทำไมจิตัดได้ <laughs> โอ้ตัดไม่ยึกไม่ยักดอกนี่ เดี๋ยวใช้เลื่อยครับสักครู่ หนีบเลื่อยหนีบเลื่อย โอ้หนีบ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 เลื่อยแล้ว โอ้หัวหน้ำแตกเลย อึ๊บ อึ๊บเอามาแล้วมาแล้วออกกันครับออกกัน อึ๊บ โอ้ยหัวหน้ำอย่างดีเลยเต้เอ้ย โอ้ น้ำสวย ให้มันลงกันเด้อ อึ๊บอ่า ว้าว โอ้หัวน้ำดีครับ อีกหนึ่งลัง สวย ไปครับมันจะค่ำก่อน หนึ่งลังครับผมนี่จนค่ำเลยพี่น้องดูตะวันครับ ออกมาค่ำเกินไป เอาละ ลังที่สองครับแต่ได้คงกลับบ้านลังเดียวนี่แหละดูทรงแล้ว ลงตะกร้าแล้วก็ลองขับรถเล่นไปอีกนิดนึงครับก่อนจะค่ำใส่เลย วางดีๆเออ มาแล้วไปกันต่อพี่น้องครับรอยเจาะอีกแล้วครับผม โอ้ยมา จุดไหนก็มีแต่รอยเจาะครับ ไม่ทันเขาดอก อือ รอยเจาะวันเดียวกันเลยครับนี่ นี่ มันเขียวๆอยู่เลยนี่ ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับโอ้ย พลาดแล้ว ว้าย กลับกันครับผม ไปคือดอกกันนี่ ได้มาสองลังครับ เจอลังล่างอีกสองลังวันนี้เอาสักค่ำเลยครับไม่ไปกอไหนก็มีแต่รอยเขาเจาะสามสี่กอก็มีแต่รอยเจาะครับผมเพิ่งเจาะไปประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละครับเพราะไม่ไม่ไผ่ยังเขียวๆอยู่เลย วันนี้ก็ได้มาสองลังครับผม งามๆเลยลังแรกก็ขายไปแล้วครับเออมีอีกลังนึงครับผมที่ผมถ่ายไปเมื่อเช้านี่ แต่เป็นในกล้องโทรศัพท์เดี๋ยวยังไงผมลงให้ดูอีกเหมือนกันครับเป็นคลิปเดียวกันเลยเนาะ ฮะแต่ใครชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงแค่นี้แหละครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ เสียนเต้ เป็นไงคือไหมกล้าตีไหม
คือ
กล้าตีไหม
กะ กะ
กล้าเลยโอเคไปเดี๋ยวฝึกพานหน่อยครับ <laughs>
แต่กิ่งกิ่งหน่อยนิดเดียว
นั่นครับผม เออโล่งๆเลยครับ เอ้ยรังอย่างใหญ่ ทูบดอกเดียวเหมือนเดิมครับผม ว่าไงครับ ทูบดอกเดียวเอาอยู่ไหมครับ ไหวไหม
น่าจะอยู่ครับ
ไหวไหม ลมควันเลยครับ อันเต้ลมควันเลย ถึงโดนควันแล้ว โอ้โห รังอย่างใหญ่ อยู่โล่งๆนะครับข้างนอกดูกอไผ่ด้วยข้างนอก ครับดูกอไผ่ ก็ไผ่อยู่ข้างนอกนี่ยังโล่งเลย ลมควันสักครู่ใหญ่ๆครับ ทางนี้รังใหญ่ครับทางลมนานหน่อย ไปแล้วครับจับดีๆนะ ดีๆนะเหยียบดีๆเฮ้ยอย่าพึ่ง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 ตัดกิ่งพวกน้อยๆกันออกก่อน โอเคเลี่ยมๆออก โอเคพวกกิ่งน้อยๆเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเออนั่นแหละเอาพวกนั้นออกก่อน สองมือเลยก็ได้เดี๋ยวดันตูดไปให้ จับจับกิ่งออกเออจับกิ่ง ค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆอย่าดึงอย่าดึง
ยี่ต่อเต้
<laughs> เอาลมควันเดี๋ยวจับไปจับไม้ไผ่ไปนะ
อืม
ไปไป เดี๋ยวลมควันให้อีก ยิงกิ้วยิงกิ่งกิ่งเขียวออกก่อนเด้อ เออนั่นแหละค่อยๆตัดตรงๆตัดตรงๆทำต้นไกลตรงๆมันจะการตัดขาด เออตัดตรงๆเฮ้ยอย่าค้ำแรงอย่าทำแรงเออนั่นแหละอย่าอย่ากดแบบนั้นเดี๋ยวรังแตก โอเค ตัดกิ่งล่างครับนี่ เออนั่นแหละตัดกิ่งนั่นแหละจะต้องตัดตรงคอนะเออนั่นแหละ จะตัดคอเดี๋ยวตัดหนีบขาดตัดแรงๆเลยกึบเออ อ่า เดี๋ยวสักครู่อ่ะสองมือ เฮ้ยอย่าตัดเลยตัดตัดต้องตัดต้องจับกิ่งจับข้างนึงเออนั่นแหละแบบนั้นแหละ ตัดกึบ เออเอาเปลี่ยนมือเขานี่เอามือนั้นจับประคองฝั่งนั้นไว้ เออนั่นแหละเอ้ยใจเย็นยกขึ้นนะนี่ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นเลยดึงขึ้นเลย เออยกขึ้นเลยเอาละ เออมามามาลงมา พึบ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 เอาละ โอเคปล่อยเลย เอาอู้ยดูน้ำพี่น้อง ปาดดูน้ำไหม อู้ตัว โอ้รังใหญ่ โอ้เดี๋ยวลงควันก่อนติดไอ้นั่นครับ ลงควนก่อนเคาะแม่ครับ เคลียร์เลยจับดีๆจับดีๆนะ
ปล่อย
อ่าเคลียร์เลย อ่า
เอ็ดเอ็ด เหี้ยละ
เฮ้ยไม่เป็นไร เคลียร์เลยไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเคลียร์เลยเคลียร์เลยเคลียร์เลยเออขอเคลียร์เลย เอาเคลียร์ลงไปเออนั่นแหละแค่นั้นแหละมันไม่เป็นไรไม่เป็นไรเคลียร์เลย อีเชื่อเถอะนะเคาะเคาะขันนี้เคาะตรงไม้เคาะตรงไม้เออนั่นแหละเออนั่นแหละเคาะเลยไม่เป็นไรดอก เคาะเคาะเคาะเออเคาะเคาะเคาะไม่เป็นไรเชื่อเถอะเคาะเลย
เชื่อเด้อเชื่อเด้อ
อย่าเคาะแรงไหลหลังสิขาด โอเค มาคันนี้ อย่าอย่าอย่าตะแคงอย่าตะแคงจับแบบเดิมมันแหละดีแล้ว เออนั่นแหละ ไปเดี๋ยวออกกันครับผม โอ้ดูรังพี่น้องครับนี่ดูรังดูนี่ หัวน้ำปิดตา ป๊าดหัวน้ำไหมดูหัวน้ำครับ โอ้ บัว เป็นไงเซียน ผ่านไหมเอ๊โดนไหม
ไม่โดนครับ
เอ๊รังเคยตีทียัง
ที่เดียวครับ
โอ้ทีเดียวนี่เป็นรังที่สอง
ใช่
รังที่สองในชีวิต
ใช่
สมัยเด็กหน่อยครับนี่ถ้าผึ้งมานี่เอามือจับเหรียญครับผึ้งไม่ตอดจักที เคยโดนจักทียัง
เคยโดนแต่ตอนเด็กหน่อย
นี่เห็นไหม <laughs> อ่าเอาโชว์รังหน่อยครับผมนี่ลงมาแล้วผลงานพี่เต้ครับผม <laughs> โอ้แน่นอนแน่นอนรังใหญ่เนาะรังนี่ฝากติดตามกันด้วยครับผม